สวัสดีครับทุกคน ผมอ่ำเองนะครับผมแล้วก็ Happy New Year 2022 นะครับ ขอให้ปีนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าสิ้นหวังอะไรตายอยากจริงเลยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดเกมผีอินดี้หรือเกมอินดี้จากเว็บ Itch.io นะครับ คือหลายคนเนี่ยอาจจะโหลดเกมจากเว็บนี้เป็นนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนกับคนที่ยังโหลดไม่เป็นนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าในเว็บเนี่ยมันไม่ได้จะมีแค่เกมผีเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นเว็บไซต์ที่รวมเกมผู้พัฒนาอินดี้หลายเจ้านะครับ มาลงเกมที่ตนเองได้ทำไว้นะครับ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้โหลดไปเล่น แล้วก็ได้สนุกกับเกมพวกเขานะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ พิมพ์ไปเลยครับผมที่เว็บ Itch.io นะครับผม พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเกมหลากหลายให้เราได้เล่นเลยนะฮะ ชอบเกมไหนก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับผม หรือถ้าหากดูคลิปผมและชอบเกมที่ผมเล่นเนี่ย ส่วนมากเนี่ยผมมักจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ใต้ description นะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเนี่ยก็ จิ้มเข้าไปนะครับผม พอเข้ามาหน้าเกมที่เราเลือกไว้แล้วเนี่ยก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะฮะ จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดเข้าไปเลย พอมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ มันไม่ได้จะเก็บเงินนะครับผมขออธิบายก่อนนะครับ หน้าต่างเนี่ยมันมีขึ้นมาเพื่อที่จะเสนอให้คนที่ผ่านเข้ามาโหลดเกมของผู้พัฒนาคนนี้ได้ donate หรือบริจาคค่าขนม ค่ากาแฟ หรือค่าน้ำพักน้ำแรงให้ทางผู้พัฒนาให้เขามีกำลังใจในการทำเกมต่อไปนะครับผม ถ้าหากเราเป็นสายฟรีเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ กดที่ตรงนี้เลย no thanks just take me to the download นะครับผม พอขึ้นหน้านี้มาแล้วให้กดดาวน์โหลดไปเลยครับผม พอกดเสร็จเนี่ยถ้าใครมี IDM เนี่ยก็เลือกโฟลเดอร์ที่ตัวเองจะดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มี IDM แล้วก็ โอเค ถ้าสำหรับคนไม่มี IDM นะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะฮะ โอเค พอมันโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ลากไปที่โฟลเดอร์ที่ตัวเองจะเก็บเกมไว้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าง่ายๆเลยก็ลากไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะพอลากมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ create folder ให้มันสักหน่อย จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับผม โอเค พอเราตั้งชื่อโฟลเดอร์เสร็จเนี่ย เราก็ลากไฟล์ไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้น พอเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็กดคลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า extract here นะครับผม แล้วก็รอจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะ พอมันเสร็จเนี่ย ก็กดที่ไอคอนเกมแล้วเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ หวังว่าจะ enjoy กันนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมน่าจะโหลดกันเป็นแล้วนะ มีอะไรสอบถามเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ถ้ามีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และในช่องผมเนี่ยยังมีผลงานอื่นๆอยู่นะครับผม อย่าลืมไปติดตามและไปรับชมกันด้วยนะฮะ บุยบุยครับผม